องค์การปกครองส่วนท้องถิ่น รากฐานประเพณีและวัฒนธรรมของชุมชน เทศบาลตำบลนาหนองไผ่ และองค์การบริหารส่วนตำบลไพรขลา
Artlist.io.
งานเทศกาลปลาไหลของชุมพล เป็นกิจกรรมที่มีความสำคัญต่อการส่งเสริมเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมและวิถีชีวิตของชุมชน อีกทั้งยังเป็นแรงผลักดันสำคัญที่ช่วยพัฒนาเศรษฐกิจท้องถิ่นและสร้างความสามัคคีในหมู่ประชาชน ความสำคัญของงานเทศกาลนี้เกิดขึ้นได้จากความร่วมมือของหลายฝ่าย
Music licensing reimagined.
โดยเฉพาะอย่างยิ่ง องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น อบท. ซึ่งมีบทบาทสำคัญในการสนับสนุนและผลักดันกิจกรรมให้เป็นไปอย่างราบรื่นและยั่งยืน ข้อมูลพื้นฐาน ที่ตั้ง หมู่ 3 ตำบลนาหนองไผ่ อำเภอชุมพลบุรี จังหวัดสุรินทร์ รหัสไปรษณีย์ 32190 พื้นที่รวมประมาณ 104 ตารางกิโลเมตร ประชากรประมาณ
Artlist.io.
5,000 ถึง 7,000 คน อาชีพประชากรส่วนใหญ่ทำอาชีพเกษตรกรรม เช่น การทำนาและทำสวน หมู่บ้านในการปกครอง 1. บ้านหรูนาหนองไผ่ 2. บ้านบอแก 3. บ้านกระเบื้อง 4. บ้านขวาวโค้ง 5. บ้านชิดนวด
Music licensing reimagined.
6. บ้านกระสัง 7. บ้านแคน 8. บ้านยางบ่อภิรมย์ 9. บ้านผักบุ้งอาเงย 10. บ้านโนนตาล้าน 11. บ้านโนนตาปัง 12. บ้านโนนอารัม 13. บ้านจันหอม 14. บ้านไทรงาม 15. บ้านโนนตาด 16. บ้านกระเบื้องใต้ 17. บ้านโนนม่วย 18. บ้านโนนมะเขือ และ 19 บ้านโนนสวรรค์พัฒนา ฝ่ายบริหารนะครับ มีนายสุทิน ด้วงทอง เป็นนายกเทศมนตรี นายอุดม ยอดพรหม เป็นรองนายกเทศมนตรี
Artlist.io.
นายจีน บุญพอก เป็นรองนายกเทศมนตรี นางสาวเข็มเพชร เป็นเลขานายกเทศมนตรี นายบุญชัย สุทธิโส ที่ปรึกษานายกเทศมนตรี และนายดิษพงษ์ นับวันดี เป็นปลัดเทศบาลครับ ตามมาด้วยฝ่ายนิติบัญญัตินะครับ
Music licensing reimagined.
ประธานสภาเทศบาล นายเพลิน สร้อยเสน รองประธานสภาเทศบาล นายอำเภอบุญเลิศ สมาชิกสภาเทศบาลเขต 1 นายสมพร สร้อยแสง นางนงนุช บุญประธรรม นายทันใจ จำปางาม สมาชิกสภาเทศบาลเขต 2 นายภาคภูมิ ภูมิสุข นายถนัด หอมเนียม นายสาย สุภิมานิน นางรัศมี สร้อยเสน นายสนั่น บุญขาว
Artlist.io.
ผู้ถือป้ายเทศบาลตำบลนาหนองไผ่ นายคุณากร เจริญ และนางสาวชนัญธิดา ชื่นวานร คำขวัญประจำเทศบาลตำบลนาหนองไผ่ ถิ่นแดนปลาไหลรสดี มั่งมีข้าวหอมมะลิ งามเพียบพร้อมวัฒนธรรม
Music licensing reimagined.
เลิศล้ำเกษตรอินทรีย์ ผ้าไหมลีลายกดอก ขบวนฟ้อนรำ เพลงดนตรีที่ใช้ประกอบการแสดง ชื่อชุด เปิ่งฟ้อนออนซอนอีสาน ดนตรีกลองยาวอีสานบรรเลงลายเพลงประยุกต์ เนื้อร้องทำนองเพลงเกี่ยวกับการบวงสรวงบูชาพระแม่โพสพ พร้อมกับมีจังหวะช้าเร็วประกอบบทร้อง บ่งบอกให้เห็นถึงชาวอีสานที่มีความละเอียดอ่อนแต่ยังคงความม่วนซื่น โฮแซว แต่งกายด้วยชุดไทยอีสาน เสื้อไหมแขนกระดิ่งยาว ผ้าถุงมัดหมี่ลายตีนแดงพื้นเมืองแบบชาวอีสานใต้
Artlist.io.
รถขบวนที่ 1 รถขบวนปราสาทตกแต่งด้วยเมล็ดข้าวหอมมะลิ ซึ่งพญานาคที่ปรากฏอยู่บนหัวขบวนนี้ สื่อถึงพลังแห่งธรรมชาติ ความยิ่งใหญ่ ความอุดมสมบูรณ์และมีวาสนา เทพี
Music licensing reimagined.
นางสาวชลธิชามารศรี ชื่อเล่นน้องแพรวา อายุ 17 ปี กำลังศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนสารสาสน์วิทยาสมุทรสาคร การแต่งกายชื่อชุด พิกุลทองบรมศิลป์ ตามมาด้วยขบวนคันที่ 2 รถขบวนวิถีชีวิต จำลองวิถีชีวิตของชาวบ้านชาวตำบลนาหนองไผ่ โดยน้อมนำเอาหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ 9 มาเป็นแนวทางในการดำรงชีวิต ซึ่งประดับตกแต่งด้วยทองใส่ปลาและไทรทองดักปลา
Artlist.io.
วัวเทียมเกวียน กระท่อม และพร้อมด้วยหุ่นจำลองปลาไหล อันเป็นอาหารรสเลิศของชาวชุมพลบุรี ตามมาด้วยประเพณีสงกรานต์ ถือเป็นประเพณีปีใหม่ไทย ซึ่งในวันนี้จะใช้น้ำรดให้แก่กันเพื่อความชุ่มชื้น มีการขอพรจากผู้ใหญ่
Music licensing reimagined.
นับว่าวันสงกรานต์เป็นวันครอบครัว อีกทั้งยังมีประเพณีที่สืบทอดมาตั้งแต่ดั้งเดิม อย่างการสรงน้ำพระที่นำมาซึ่งความเป็นสิริมงคล เพื่อให้เป็นการเริ่มต้นปีใหม่ที่มีความสุข ประเพณีแห่เทียนพรรษา ซึ่งเราจะมีการถวายดอกไม้ธูปเทียนแด่พระภิกษุสงฆ์ ถือว่าการทำบุญด้วยเทียนให้ความสว่าง ความรุ่งโรจน์ ให้เป็นสิริมงคลแก่ชีวิต ประเพณีสุดท้าย ประเพณีลอยกระทง ซึ่งมีมาตั้งแต่สมัยสุโขทัย เพื่อแสดงความขอบคุณพระแม่คงคา ซึ่งเป็นแหล่งน้ำให้มนุษย์ได้ใช้ประโยชน์ต่างๆ
Artlist.io.
รวมทั้งขอขมาที่ได้ทิ้งสิ่งปฏิกูลลงไป หรือเพื่อสะเดาะเคราะห์ลอยทุกข์โศกโรคภัยต่างๆ และส่วนใหญ่ก็จะอธิษฐานขอสิ่งที่ตนปรารถนาไปด้วย ขบวนรณรงค์ มาในนาม ยาเสพติด แพร่ลมพิษ ชีวิตวอดวาย
Music licensing reimagined.
และปิดท้ายด้วยขบวนแฟนตาซี ที่มีการคอสเพลย์เป็นตัวละครต่างๆ ข้อมูลพื้นฐาน ที่ตั้ง หมู่ที่ 1 บ้านไพขลา ตำบลไพขลา อำเภอชุมพลบุรี จังหวัดสุรินทร์ รหัสไปรษณีย์ 190 มีพื้นที่ประมาณ 50 ตารางกิโลเมตร ประชากรประมาณ 6,000 ถึง 7,000 คน อาชีพส่วนใหญ่
Artlist.io.
จะเกี่ยวข้องกับการเกษตร เช่น การทำนา ปลูกพืชไร่ และเลี้ยงสัตว์ โดยพืชเศรษฐกิจสำคัญ เช่น มันสำปะหลัง ข้าวโพด และอ้อย นอกจากนี้ยังมีบางส่วนที่ทำหัตถกรรมและค้าขาย รวมถึงทำงานในภาครัฐหรือภาคเอกชนในพื้นที่ใกล้เคียง หมู่บ้านในการปกครอง
Music licensing reimagined.
1 บ้านไพขลา 2 บ้านขาม 3 บ้านโพนทัน 4 บ้านไพขลาน้อย 5 บ้านตาเธอ 6 บ้านโนนสมบูรณ์ 7 บ้านม่วงสวรรค์ 8 บ้านโนนตาล 9 บ้านโนนโพธิ์ 10 บ้านโพนม่วง 11 บ้านโพนงาม 12 บ้านโนนหนามแท่ง ฝ่ายบริหาร นายก อบต. นายเฉลิมชัย คานศรี รองนายก อบต. คนที่ 1 นายณรงค์ ชีวาจร รองนายก อบต. คนที่ 2 นายศรชัย
Artlist.io.
สุขแสง เลขานุการนายก อบต. นางกุลวิพัฒน์ ลุนนู รองปลัด อบต. และรักษาราชการแทนปลัด อบต. นายไกรสร มีพันธ์ ฝ่ายนิติบัญญัติ ประธานสภา อบต.
Music licensing reimagined.
นายสมพงษ์ บุญเต็ม รองประธานสภา อบต. คนที่ 1 นายประสิทธิ์ อินทหอม รองประธานสภา อบต. คนที่ 2 นายสมจิต สุขสนิท สมาชิกสภา อบต.ไพขลา หมู่ที่ 3 นายสุริยา โชติยา สมาชิกสภา อบต.ไพขลา หมู่ที่ 4 นายสราวุธ ลุนนู สมาชิกสภา อบต.ไพขลา หมู่ที่ 5 นายถาวร ปาปะแพ หมู่ 6 นายสมศรี ขันช่างทอง หมู่ 8 นายสุนทร
Artlist.io.
เกตุแก้ว หมู่ 9 นายสมบัติ คานศรี หมู่ 10 นายศิริชัย ประจวบสุข หมู่ 11 นายสมศักดิ์ ทองบุญ หมู่ 12 นายถนอม วันลักษณ์
Music licensing reimagined.
ผู้ถือป้าย อบต.ไพขลา นายพันธพล บุญคอง และนางสาวกัญญารัตน์ ศรีนอก คำขวัญประจำ อบต. ทุ่งนาข้าวมะลิหอม งามพร้อมผ้าไหมสวย ร่ำรวยวัฒนธรรม งามเลิศล้ำทะเลสาบทุ่งกุลา ขบวนฟ้อนรำ บรรเลงเพลงโดย วงเพชรดอกคูณยุคใหม่ เพลงที่ใช้บรรเลงได้แก่ เพลงจังหวะเพลงเซิ้ง เพลงจังหวะลำเพลิน เพลงจังหวะลำภูไท ประกอบด้วยจังหวะช้าและจังหวะเร็ว
Artlist.io.
ประดิษฐ์เป็นท่ารำที่อ่อนช้อยงดงาม และเกิดความสนุกสนานพร้อมเพรียงกันของชาวตำบลไพขลา และเพื่ออนุรักษ์เพลงพื้นเมืองของชาวอีสานให้คงอยู่สืบไป รถขบวนที่ 1 รถขบวนแห่รถสวยงาม นำเสนอเรื่องราวของปราสาทข้าวหอมมะลิ
Music licensing reimagined.
หลอมรวมเป็นเอกลักษณ์ของตนเองไม่เหมือนชุมชนอื่น มีกลุ่มคนหลากหลายชาติพันธุ์ ทั้งเขมร ส่วย ลาว โดยจำลองเป็นเรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุบรรณจำลอง ประกอบไปด้วยพญาครุฑ1องค์ นางกินรี2องค์ พญานาค4องค์ ยาวไปจนถึงท้ายเรือ ประดับด้วยดิ้น พร้อมติดเมล็ดข้าวหอมมะลิทั้งลำ ภายนอกทาสีแดง ท้องเรือทาสีแดง ตอนกลางลำเรือมีที่ประทับ
Artlist.io.
ราชรถจำลองในสมัยโบราณ พัฒนามาจากเกวียนขนาดเล็กที่นั่งได้เพียงคนเดียว และเทียมด้วยม้า เป็นที่นั่งสำหรับเทพีปลาไหล เทพี นางสาวผกามาศโสภา รถขบวนที่ 2 รถวิถีชีวิตของชาวตำบลไพขลา โดยลวดลายที่ใช้ประดับตกแต่งรถ
Music licensing reimagined.
ประกอบด้วย ลายกนกก้านขด ลายบัวคว่ำบัวหงาย ลายหน้าสิงห์ และลายเชิง ซึ่งขบวนประเพณีแสดงวิถีชีวิตของชาวตำบลไพขลา มีขนบธรรมเนียมประเพณีของชาวอีสานที่ปฏิบัติต่อกันมาอย่างช้านาน ซึ่งแสดงถึงเอกลักษณ์ของท้องถิ่น ประเพณีสงกรานต์ ถ่ายทอดโดยโรงเรียนบ้านโพนม่วง เป็นประเพณีเก่าแก่ของไทย ซึ่งสืบทอดมาแต่โบราณ คู่กับประเพณีตรุษ จึงมีการเรียกว่าตรุษสงกรานต์ หมายถึงประเพณีส่งท้ายปีเก่าและต้อนรับปีใหม่
Artlist.io.
และสิ่งที่นิยมกระทำกันคือ การรดน้ำดำหัวขอพรจากผู้หลักผู้ใหญ่ อันเป็นการแสดงความกตัญญูกตเวที และสัมมาคารวะต่อผู้ใหญ่ เป็นวิถีชีวิตและขนบธรรมเนียมอันดีงามของไทย ประเพณีเข้าพรรษา ถ่ายทอดโดยโรงเรียนบ้านขามพลทัน
Music licensing reimagined.
เมื่อถึงวันเพ็ญเดือนแปดตอนเช้า ญาติโยมก็จะนำดอกไม้ธูปเทียนข้าวปลาอาหาร มาทำบุญตักบาตรที่วัด ตอนบ่ายจะนำสบงจีวร ผ้าอาบน้ำฝน เทียนพรรษา และดอกไม้ธูปเทียนมาถวายพระภิกษุที่วัด แล้วร่วมกันรับศีลฟังธรรมพระเทศนา พอถึงประมาณ 1 ทุ่มถึง 2 ทุ่ม ชาวบ้านจะนำดอกไม้ธูปเทียนมารวมกันที่ศาลาโรงธรรม เพื่อรับศีลและเวียนเทียนจนครบ3รอบ แล้วจึงเข้าไปในศาลาโรงธรรม
Artlist.io.
เพื่อฟังพระธรรมเทศนาจนจบ จากนั้นจะแยกกันกลับบ้านเรือนของตน ส่วนผู้ที่มีศรัทธาแก่กล้าก็จะพากันรักษาศีลแปดจนถึงเช้าวันรุ่งขึ้น ประเพณีลอยกระทง ถ่ายทอดโดยโรงเรียนบ้านไพขลา เป็นประเพณีของไทยที่ปฏิบัติต่อกันสืบมาแต่โบราณ
Music licensing reimagined.
เดิมพิธีลอยกระทงสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นพิธีของพราหมณ์กระทำเพื่อบูชาพระผู้เป็นเจ้าทั้งสาม คือ พระอิศวร พระนารายณ์ และพระพรหม ต่อมาได้ถือตามแนวทางพระพุทธศาสนา มีการชักโคมเพื่อบูชาพระบรมสารีริกธาตุ พระจุฬามณีในชั้นดาวดึงส์ และลอยโคมเพื่อบูชาพระพุทธบาท ซึ่งประดิษฐาน ณ หาดทรายแม่น้ำมันทนา และบางหลักฐานเชื่อว่าประเพณีกำหนดขึ้นเพื่อสะเดาะเคราะห์และขอขมาต่อพระแม่คงคา ซึ่งเป็นประเพณีที่ชุมชนไพรขลาได้ปฏิบัติกันเป็นประจำ
Artlist.io.
เพื่อสืบสานอนุรักษ์ประเพณีที่ดีงามให้คงอยู่ต่อไป ขบวนรณรงค์กิจกรรมเพื่อสุขภาพและต่อต้านยาเสพติด โดยโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลไพรขลา และปิดท้ายด้วยขบวนแฟนตาซี
Music licensing reimagined.
อปท. ได้มีส่วนร่วมในการจัดการงานเทศกาลปลาไหลของชุมชนในหลายมิติ ทั้งการสนับสนุนด้านงบประมาณ การจัดเตรียมพื้นที่ ความช่วยเหลือด้านการบริหารจัดการ และการส่งเสริมการมีส่วนร่วมของชุมชน การมีบทบาทอย่างเข้มแข็งของ อปท. ช่วยให้งานเทศกาลดังกล่าวไม่เพียงสร้างความสนุกสนานและความภาคภูมิใจให้แก่ชาวชุมชน แต่ยังสร้างโอกาสในการพัฒนาเศรษฐกิจและสืบสานวัฒนธรรมให้ยั่งยืนต่อไป
Artlist.io.